สวัสดีครับ ผมนายบุญใจทองคงนะครับ ผู้ผลิตกังหันลมโนอา ตอนนี้ผมมาติดตั้งอยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ด นะฮะที่โรงพยาบาลสุวรรณภูมินะครับ อ่าเพิ่งเสร็จนะฮะ อ่าผมอยากแนะนำนิดนึงเพราะว่ากังหันลม อ่าเนี่ยมันทำได้สามอย่าง นะฮะ อ่ามีสูบน้ำ อ่ามีเพิ่มออกซิเจนในน้ำผลิตกระแสไฟฟ้าไอ้ตอนนี้ ทางโรง พยาบาลเนี่ย อ่าทางท่านคุณหมอนี่ก็เอามาทำเพิ่มออกซิเจนในน้ำ แต่ว่าอยากทำความเข้าใจนิดนึงเพิ่มออกซิเจนในน้ำมันจะมีสองอย่าง อ่า อย่างอย่างแรกก็คือแบบบ่อกุ้งนะครับตีตีน้ำตรงๆเลยลมมาก็ตีเลย เออแต่ว่าเนื่องจากที่โรงพยาบาลของเราเนี่ย ที่ร้อยจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับมันจะเป็นบ่อ บ่อจำกัดสี่เหลี่ยมนะฮะ ก็ต้อง กังหันลมโนอาห์นี่ก็ต้องแปลงไฟ เป็นทำเป็นกระแสไฟฟ้าออกมา อ่ากระแสไฟฟ้าออกมาทีนี้ มาเพื่อผลิตเพิ่มออกซิเจนในน้ำนี่อันนี้เป็นระบบที่สองนะครับอันนี้เป็นระบบที่สอง ก็ อ่าพอพอได้กระแสไฟฟ้าปุ๊บก็มาเป็นเป็นผลิตกระแสอ่าก็ ไปปั่นมอเตอร์นะมอเตอร์ อ่าตัวนี้มันจะเพิ่ม อ่า ลม อ่า นาทีหนึ่งมันจะได้สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบลิตร ต่อนาที สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบลิตรต่อนาทีนึกว่า ใช้ได้เยอะพอสมควรนะครับ ถ้าบ่อบำบัดน้ำเสียนี่ก็ แป๊บเดียวก็หายเหม็นแล้ว <coughs> อันนี้ตั้งเวลาได้นะครับตั้งเวลาได้ ใช้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง นะฮะใช้ใช้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ปิดเปิดอัตโนมัติ ครบวงจรนะครับปิดเปิดอัตโนมัติหกโมงเช้า เออไปถึงสว่างอย่างเงี้ยทำงานได้เลยเออแล้วก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่เราจะตั้ง ตั้งคือว่า อ่าสิบห้านาที เปิดเปิดใช้งานสามสิบนาทีปิดสิบห้านาที หรือจะปิดชั่วโมงเอ่อเปิดชั่วโมงหนึ่งหรือจะเปิดตลอดเลยก็ได้นะครับ จะตั้งมันดับตอนไหนก็ได้อันนี้สะดวกมาก นะครับ ก็ เวลาไม่มีลมก็ผมก็เอาแผงโซลาร์เซลล์ของเรานี่นะมาควบเข้านะ มาควบเข้านะ อ่าถ้ามีถ้ามีแดดก็ เข้าเก็บในหม้อแบตไว้ ถ้ามีลม อ่าไดไดนาโมตัวนี้นะฮะไดนาโมตัวทางนู้น นะ อ้อมมาทางนี้นิดนึงนะ อ้อมมาทางนี้ นะครับ จะมีลมมา ไดนาโมตัวนี้จะ ผลิตกระแสไฟฟ้าเข้ามาเก็บในหม้อแบตอืม นี่ตัวนี้ ออกมาในในหม้อแบตเก็บไว้เลยนะฮะ ไม่มีลมใช้แดดไม่มีแดดใช้ลม อ่าใช้ใช้ใช้ได้ทั้งสองอย่าง นะฮะ สามารถตอนนี้มาทำงานอยู่นะครับตอนนี้ทำงานอยู่ อ่าผมอยากให้ท่านมาดูดูตรงนี้ หาแล้วก็ฝัง ท่อฝังดินเลย ท่อฝังดินเลย ฝังดิน เรียบร้อยมาก นะ ทางโรงพยาบาลแล้วก็มีอากาศดีไม่ต้องเหม็น อ่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่าเป็น อ่าคอกหมูพวกนี้ได้หมดนะฮะหรือว่าพวก ต้องการบำบัดน้ำเสียนี่ได้หมดเลยนะฮะ แต่ทีนี้ท่านคุณหมอท่านบำบัดน้ำแล้วทีนี้ ก็เอาไปรดต้นไม้นะครับรดต้นไม้เออรดเป็นสวนโลกร้อนของแก ด้านหลังนะฮะต้นไม้ของแกงามสวยงามมากมะม่วง กล้วยอะไรงามมากต้นขนุนสวยงามมาก เอาพวกนี้บำบัดแล้วก็ไปรด ดีมากเลย อ่าหรือว่าทางโรงพยาบาลอื่นหรือว่าทางโรงงานต่างๆถ้าอยากสนใจก็ติดต่อมา ที่กังหันลมโนอาห์ได้เลยนะครับอ่าก็ลูกก็ขึ้นบอร์ดไว้ เบอร์โทรศัพท์หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆนี่ก็กดดูได้ได้เลยพิมพ์เข้าไปกังหันลมโนอาห์ขึ้นมาเองเลยอ่ะแค่นี้แหละครับขอบคุณมากสวัสดีครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้นะฮะศูนย์เรียนรู้โครงการลดโลกร้อนนะฮะของโรงพยาบาล สุวรรณภูมินะฮะจังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้เป็น กังหันลมตัวนี้เป็นเป็นตัวแรกนะฮะเป็นตัวแรก เป็นตัวแรกที่ผมเอามาติด อ่าปีนี้ปีที่หกจะเข้า อ่าวันปีห้าหนึ่งนะฮะ ปีห้าหนึ่งสามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบนะฮะ อ่าปีนี้ก็ห้าหกแล้วก็รวมหกหกปีที่จะเข้านี่แหละครับนี่ฮะอันนี้ยังใช้ยังใช้การได้ดีอยู่นะฮะอันนี้เป็นเป็นรุ่นแรกนะฮะ นี่เป็นรุ่นแรกยังใช้การดียังรดต้นไม้ ต้นมะม่วงของท่านนะฮะต้นมะม่วง นะฮะ ก่อน ก่อนที่ว่าจะมี กังหันลมตัวที่สองเกิดขึ้นท่านเอาตัวนี้มาใช้ดู นะฮะ อันนี้เป็นปีที่หกแล้วเข้าปีที่หกแล้วยังใช้การได้ดีอยู่ นะฮะท่านก็เลยสั่ง ตัวที่สองที่ติดไว้ตรงนั้นแหละฮะที่ติดวันเสร็จเมื่อวานนี้นะฮะ เป็นอย่างนี้ โครงการมันจะมาอย่างนี้นะฮะเริ่มแรกมันจะมาอย่างนี้ว่าทำไม สุวรรณโรงพยาบาลสุวรรณภูมิเนี่ยมีกังหันลมสองตัวท่านเอามาใช้ดูแล้ว ว่ามันได้ผลจริงดีจริงนะฮะ ลดโลกร้อนได้จริง <laughs>